Offset ออกไป ห้า เมตร โอเคแล้วเราก็คลิกที่ปลายจุดแล้วก็ ดึงมาให้ตรง นะครับ แล้วก็ อันต่อไป กด Escape หนึ่งครั้งมาอันต่อไป กด Escape หนึ่งครั้งมาอันต่อไป ตอนนี้ สิบห้า เมตรแล้วนะครับ แล้วก็หนึ่ง ก็ ยี่สิบ เมตรละ นะครับ ก็คือจะจะแบ่งเป็นส่วน interior ตรงนี้นะครับ ที่จะเป็น facade ของเรา ตามสเก็ตนะครับ สิบ เมตรนะครับ จะวางเสาช่วง ห้า เมตร แล้วก็จะวางหน้ากว้าง ตามแนวยาวสัก ยี่สิบห้า เมตร เพื่อจะได้ให้เกิดแนวลึก ฉะนั้นก็ grid line เหมือนเดิมนะครับ ก็จะวาง จากแนวนี้นะครับ ขึ้นไป แล้วก็ double click ที่ตัวนี้เป็น A กด Shift นะครับเป็น A แล้วก็จะวาง grid line ห้า เมตร เช่นเดียวกัน Architectural นะครับ ก็จะคลิก จริงๆ เราสามารถ array ได้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราคลิกที่ตัวนี้แล้วก็เลือกที่ array นะครับ แต่ array ทั่วไปเราใช้ เราใช้ array นะครับขอโทษนะครับ คลิกที่ตัว grid line A แล้วก็ใช้ array นะครับ แล้วก็คลิก ทีนี้เราจะใช้ number ห้า อันนะครับ ห้า ชิ้นแล้วก็ชิ้นช่วงละ ห้า เมตร ตัวนะครับ ห้า นะครับ แล้วก็ไป ห้า เมตร ก็จะได้ ยี่สิบ เมตรพอดีเอายังขาดอยู่หนึ่ง grid line นะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมดึง ไปทางนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ เขาเป็นกรุ๊ปแล้วเนี่ยพอเราใช้ array มันเป็นกรุ๊ปเนี่ยเราก็ ระเบิดกรุ๊ปออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ move จะ move ถอยหลังไปตรงนี้สัก ห้า เมตรจะได้มีพื้นที่นะครับ แล้วก็ จะ เขียน grid line ด้วยมือเลยก็ได้นะครับ grid line F ห้า เมตร ขณะนี้เป็น grid line F ทีนี้เราก็ลองมาเขียน floor plan กันเลยนะครับ เราก็ไปที่ plan แล้วก็ไปที่ floor architectural นะครับ floor เป็น floor ธรรมดานะครับ เราจะใช้ floor สักเมตรห้าสิบแล้วกันที่ชั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นแบบ draft ด้วยลาย นี่คือระยะพื้นทั้งหมดที่จะเกิดขึ้น นะครับ อันนี้จะยาวมาตรงนี้ และตัวอาคารในลักษณะนี้ finish โอเค ถ้าเราเปิด สาม ดี view ดูเราก็จะได้แปลนมาในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้แปลนตัวนี้ผมจะให้มีพื้นที่มี space ที่ หนากว่านี้นิดนึง เราอาจจะเปลี่ยนจาก ผมจะ duplicate จาก genetic floor ตัวนี้เป็น floor สักห้าสักสามร้อยมิลลิเมตรก็คือประมาณ สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็มาแก้ค่า อ๋อสามสิบเซนมีแล้วนะครับ เพราะนั้นเราไม่ต้องแก้ ถ้าไม่มีเราดูเอาได้นะครับ แต่เราใช้ for genetic สามร้อยเลยจะได้เป็นหนึ่งบันไดขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็มาเตรียมการเขียนบันไดทึบๆลงไปก่อน เพื่อเตรียม space เพื่อจะเขียนงานต่อนะครับ ไปที่เลเวลหนึ่ง พอเราจะเขียนด้วยความที่เราขึ้นโมเดลที่เลเวลที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ เราไปดูที่ South View หรือภาพด้านหน้านิดนึง ตอนนี้เราเลเวลหนึ่งเราอยู่ที่ศูนย์ศูนย์แล้ว ฉะนั้นเนี่ยไซส์จริงๆอาจต้องเตี้ยลงไปอีก ฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะคิดว่าจะยก ตัวเลเวลหนึ่งเนี่ยให้สูงลอยขึ้นไป อีกสัก เป็นเป็นอีกเป็นหกสิบเซนนะครับ มีสามสิบ บันไดขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองอีกสามสิบเป็นรวมเป็นหกสิบ ขั้นที่สามเป็น เก้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นเลเวลหนึ่งผมจะยกไปที่เก้าสิบเซน นะครับ แล้วก็ตัวเลเวลสองเนี่ยก็จะเป็นที่ สี่เมตรเก้าสิบ ครับจริงๆมันจะเป็น roof level นะครับ แล้วก็ตัวอาคาร จะลากจะเขียนเลเวลขึ้นมาเพิ่มนะครับ โดยที่ เลเวลที่หนึ่งจะเตี้ยลงมาเก้าสิบเซน ดังนี้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะไต่เป็น ground floor แล้วกันนะครับ เป็น ground ที่ศูนย์ศูนย์ ไม่ใช่ระยะ structure แล้วดึงข้อออกมาให้เขาหลบกัน อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เอาล่ะ เราก็จะไปเขียนบันไดที่ระดับ ground floor กันนะครับ เราเปิด ground floor ขึ้นมาใหม่ ที่ floor plan นะครับ <coughs> เราอยู่ที่มุมแปลนเข้าไปที่ stair แล้วก็คลิกแล้วเล็ง นะครับว่าจะให้ขึ้น จุดเริ่มคือจุด start end คือจุด end กี่ขั้นก็ตามใช้ ยี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเขียนให้แม่นยำเนี่ยนะครับตอนนี้เราใช้ stair แบบตรงนะครับ สังเกตว่าเขาเขียนจาก เราสามารถเลือกล่างได้จาก center นะครับในแบบนี้ นะครับ นี่ก็ระยะสูงขึ้นถ้าเราต้องการสัก ตอนนี้ต่างกัน เก้าสิบ เซน นะครับต่างกัน เก้าสิบ เซน ที่กด escape มานะครับเราก็ไปที่คำสั่งแล้วก็ move ให้เขามาชิดกัน ณขณะนี้นะครับ พอเราหมุนไปที่ viewport ก็เห็นแต่ตอนนี้จุดเริ่มและจุดจบเราผิดอยู่เรา finish model ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ตัว stair ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็บอกว่าให้เขาเริ่มที่ระยะ ground แล้วก็ให้ไปจบที่ level ที่หนึ่ง โอเค ก็จะพอดีกัน ตามนี้อ่าลบ ผมจะไม่เอาราวตกราวกันจับ แล้วก็ อันนี้คือ type ของ stair ที่เรามีนะครับ เป็น stair เปิดด้านข้างแต่ไม่เป็นไร ผมก็จะ คลิกที่เข้าไปที่ edit stair ตรงนี้นะครับ แล้วคลิกที่ด้านข้างตรงนี้ แล้วเราก็จะลบทิ้งนะครับ โอเค แล้วที่ตัว stair เองเนี่ย ถ้าเราไปดูนะครับ เรา finish model ก่อน แล้วเราคลิกที่ตัว stair ตรงนี้หนึ่งครั้ง เราสามารถ edit stair แล้วเข้าไปเพื่อยืดตัวบันไดให้พอดีกับขอบด้านข้าง เดี๋ยวเราจะมีแผ่นมาปิดด้านข้างเป็นแผ่นทึบอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาร่างตัวที่เป็นดีไซน์ของตัว ปราสาทกันเลยนะครับ ก็คือจากแบบที่เราดูกันในตอนแรก ตอนนี้ผมมาที่ สาม ดี View ด้านข้าง เราไปดูที่ Side View แบบเกียร์ให้เรียบร้อยก็จะเป็นปราสาทที่เป็นรูปเพชรที่ขึ้นมาจากตรงนี้แล้วก็เลื้อยขึ้นไปข้างบน ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะไปเอารูปในอินเทอร์เน็ตขึ้นมาแล้วเพื่อมา draft ต่อขออนุญาตแก้ grid line ตรงนี้ให้ยืดออกไปอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไปดึงให้เข้าพอดีกันเพื่อความสวยงามในแบบ นี่เราก็จะมี pattern อะไรประมาณนี้นะครับ มาเป็นตัวสร้างแต่ผมก็จะไม่ stick กับตัว pattern ตัวนี้ก็คือจะร่างโดยใช้สเกลในแบบขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเริ่มไปที่ร่างจากตัวแปลนที่เลเวลที่สองนะครับ จริงๆที่เลเวลที่สองจริงๆไม่มีเลเวลที่สองนะครับ ผมใช้คำว่าเป็น ceiling ก็แล้วกัน จะมี ceiling plan อีกอันนึงนะครับ แต่ว่าในนี้ผมใช้คำว่า ceiling เป็น roof under roof แล้วกันนะครับ เวลาเราเขียน r roof อ่า roof level ก็ได้นะ เอางี้ภาษาไทยกันนะระดับใต้ท้องฟ้านะครับ แล้วก็ในนี้เขาก็จะเปลี่ยนได้เป็นระดับใต้ท้องฟ้าที่ ทีนี้จะมีระดับ <coughs> ฝ้าจริงๆที่สามเมตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรูปด้านนี้ก็จะล่าง ระดับฝ้านี่ drop ลงมาสัก จากสี่เมตรลงมาสักห้า แปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระดับฝ้านะครับ ครับ แล้วก็จะดึงตัวหนังสือลงไปให้เส้นให้อ่านง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นระดับพื้น ร้านอาหารนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มีแต่เวลาเราโมเดล เราจะโมเดลที่ระดับใต้ท้องฝ้านะครับ ไปที่ ระดับ ใต้ท้องฟ้านะครับ โอเคอันนี้เราจะโมเดลตามตรงนี้ขึ้นมาเราจะเห็น perimeter ของตัวขอบอาคารเราอยู่ เดี๋ยวกำแพงเราจะมาเขียนตามทีหลังเพราะนั้นเราจะดีไซน์ให้เป็น facade รูปเพชร ตรงนี้ไปเลยนะครับ เรามาเริ่มเขียน mask ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ไปที่ mass and size และ in place mask นะครับอ่าเป็น mask หนึ่ง นะครับ แล้วในที่นี้จะโมเดลแล้วก็ดูให้แน่ใจว่าเรา <coughs> draw on work plane แล้วก็อย่าลืมตั้ง snap สามดี นะครับ เป็น chain นะครับ ทีนี้ผมก็จะ draft เส้นสามเหลี่ยมตาม pattern ตัวอย่างที่ อยู่ในโฟลเดอร์ที่เพื่อนๆ ได้ลองโหลดไปนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะ draft ให้ โดยที่ให้ทรงเป็นประมาณนี้โดยที่ไม่ต้องซีเรียสแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถลากเอา image มาใส่ได้นะครับ แล้วก็มา draft ตามได้ ครับ แล้วก็ย่อขยายใดๆก็ได้ก็เร็วดีนะครับ อันนี้แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาต draft ขึ้นมาเลยเพราะทรงนี้ไม่ได้ยากนะครับ แล้วเราก็ ดูให้แน่ใจว่าเป็น model on plan แล้วก็ snap สามดี นี้ผมจะ draft สร้างทรงขึ้นมาก่อน นะครับ ให้ได้รู้รอบขอบชิดให้เป็นทรง ทีนี้ผมจะ draft เขียนแบบเป็น ทรง ให้เข้าเข้าออกออกเข้ามาก่อนให้คุมพื้นที่ พื้นที่ สิบ เมตรของเราที่เป็นหลังเป็นหลังคาตัวนี้นะครับ ก็จะ draft เป็นแบบตัวนี้ไปเลยนะครับ ก็จะ โดยหลักแล้วเนี่ยผมก็จะพยายาม draft ให้ได้ทรงรวมก่อน ก็จะ ดีไซน์เป็นยังไงก็ตาม ก็จะ พยายามคุมให้ได้แบบใน perimeter ก่อน เพื่อจะได้กะระยะได้ง่ายๆ คือจะถ้าเราไปมองถึง detail ภาพรวมแล้วก็ อาจจะงงๆกับตัว space และตัวแบบได้นะครับ นี่เราก็ร่างไป โอเค นี่เราก็ร่าง ทีนี้ก็มาร่างภายในต่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัด run ไปหลังจากที่เรา draft เสร็จเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่ draft เสร็จในแนวรูปในแนวแปลนแล้วเนี่ยผมก็สวิตช์มาที่ สามดี View แล้วก็เลือก node ต่างๆนะครับ แล้วดึงให้สูง หรือต่ำลงในระดับที่ไม่เท่ากันยังไงเดี๋ยวโมเดลนี้ก็ดาวดาวน์โหลดไปศึกษาได้นะครับ นะครับ ก็จะดึงให้สูงให้ต่ำลงให้เท่ากัน ตอนนี้อยู่ที่ สามดี View นะครับ ในระดับประมาณนี้ต่างๆ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะจินตนาการว่า จะให้โมเดลสูงหรือต่ำลงประมาณไหนนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าด้านริมเนี่ยทิ้งชายไว้ สี่ จุด ทิ้งชายไว้ สี่ จุดดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องการเขียนให้ถ้าไปดูที่รูปด้าน front view เราก็จะเขียนให้ตัวนี้คุมลงมา ที่ใต้อาคารโดยที่มีจุดที่เป็นจุดต่อเนื่องอยู่ สี่ จุดด้วยกัน นะครับ คราวนี้ก็จะไปเขียนที่ด้าน west นะครับ ที่เป็นรูปด้านด้านข้างทิ้งจะทิ้งจุด node ข้างบนไว้สี่จุดนะครับ ก็ที่โมเดล นะครับ ตอนนี้ยังเป็น on plane อยู่นะครับ แล้วก็ข้างบนจะจะสเก็ตโดยที่ยังไม่ได้ต่อเนื่องกันอยู่ก็สเก็ต ไปตรงนี้ก็สเก็ตภาพรวมเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ก็จะมีตัว pattern ตัวนี้ออกมาแล้ว คราวนี้เนี่ยผมก็จะไปที่ตัว pattern ตัวนี้นิดนึง แล้วก็จะดึงเขาถอยกลับในแกน x เพราะออกมาเยอะเกินไปนะครับเพราะออกมาเยอะเกินไป ก็ recheck โอเค อันนี้จะหดเข้าไป ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็อันนี้ ทั้ง node นี้ไป ไปทางนู้นแล้วก็แล้วกัน ทีนี้ก็จะต่อ node นะครับ ทีนี้เราก็ไปที่โมเดลนะครับ เหมือนเดิม model line เหมือนเดิมนะครับ แต่นี้เป็น on surface ละ เราก็ดึง ก็ลากได้เลยนะครับ ไปจุดนี้ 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 ไปจุด node ให้เข้าให้เกิดเป็นรอยปุปะเข้าออกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะ ลากอ่า Control Z จะเลือกที่ node นี้นะครับ ก็ดึงให้เขาออกมาทาง x ความหนานะครับ จากตัว diagonal ต่างๆ ที่เราได้ สร้าง pattern ขึ้นมา เราก็ไปคลิกที่ bar นะครับ แล้วก็ให้เขา create form เราต้องเลือก สาม อันนะครับ ในลักษณะนี้แล้วก็ create form เราก็เป็น solid form นะครับ ทีนี้เราก็เลือกเป็น solid แบบ flat ๆตรงนี้นะครับ ก็จะ เป็น solid เป็นแผ่นทึบนั่นในลักษณะนี้นะครับ เราก็ เวลาเลือกก็เลือกทีละทีละอันนะครับ แล้วก็กด solid form มันจะเป็น solid ได้นะครับ เป็น void form ได้นะครับ อันนี้เราเราเลือกเป็น solid นะครับ หนึ่งนะครับ สองนะครับ create เป็น solid นะครับ เป็นแบบไม่ไม่มีความหนานะครับ เลือกในแบบที่สองก็
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.